สามสอเสือกสงสัย สวัสดีครับ ผมจอร์ดคนดีคนเดิม วันนี้นั่งชิวๆอยู่ เห็นคุณลุงปั่นจักรยานผ่านหน้าบ้าน ก็เกิดสงสัยว่า ใครเป็นคนคิดสร้างจักรยานขึ้นมา มาฟังคำตอบไปพร้อมกันครับ ย้อนเวลากลับไปยุคกางเกงยังไม่มีซิป ปีคศ 1817 ชายผู้หนึ่งชื่อว่าคาร์ล วอนเดรส วิศวกรชาวเยอรมันผู้เปี่ยมด้วยไอเดียสุดล้ำ แกคิดอะไรไม่รู้ อยู่ดีๆ ก็ประดิษฐ์ไม้สองล้อเรียงกัน พร้อมเบาะนั่ง และมีแฮนด์บังคับทิศทาง แต่ไม่มีบันได ไม่มีโซ่ ไม่มีเกียร์ ไม่มีเบรก จอร์ดขอเรียกมันว่าจักรยานเวอร์ชั่นวิ่งตะบี้ตะบันบนไม้สองล้อ แต่ชื่อจริงๆ เขาเรียกว่า Laufmaschine หรือเครื่องวิ่งนั่นแหละ คือคนต้องใช้ขาไถพื้นไปเรื่อยๆ คล้ายๆ กับเด็กฝึกขี่จักรยานขาไถตอนอายุ 3 ขวบ แล้วมันพัฒนายังไงต่อ ปีคศ 1860 นักประดิษฐ์ฝรั่งเศสก็เริ่มเอาบันไดมาติดที่ล้อหน้า จอร์ดขอเรียกว่าจักรยานสายหน้าใหญ่หลังเล็ก เพราะล้อหน้ามันเบ้อเริ่ม ส่วนล้อหลังเหมือนของเด็กเล่น แถมปั่นทีหัวทิ่มกันเป็นแถว ปีคศ 1885 ถึงได้มีจักรยานที่เหมือนจักรยานจริง ๆ โดยชายชื่อจอห์นเทมสตาลี นี่แหละคือบรรพบุรุษของจักรยานยุคใหม่ มีโซ่ มีบันได มีเกียร์ มีเบรก แล้วจักรยานเริ่มฮิตเมื่อยุคปลายศตวรรษที่ 19 เริ่มเข้าตลาดคนชนชั้นกลาง พอเข้าศตวรรษที่ 20 ก็กลายเป็นพาหนะคู่ใจของชาวโลกไปเลย จะไปโรงเรียนไปทำงาน หรือไปจีบสาว สรุปสั้นๆให้นะครับ คนเริ่มประดิษฐ์จักรยานปี 1817 ไม่มีบันได ต้องใช้ขาไถ ค่อยๆ พัฒนาใส่บันได ใส่โซ่ ใส่เบรก จนกลายมาเป็นจักรยานที่เราใช้กันทุกวันนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะ เคยมีจักรยานคันแรกตอนไหน ของจอร์ดแม่ซื้อให้ตอนป.2 แล้วเอาไปชนเสาไฟฟ้า แฮนด์เบี้ยว โดนตีเลยครับ รอไร จบ EP นี้แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้จอร์ดด้วยนะครับ เพราะยอดซับคือแรงปั่นของจอร์ดหมายถึงปั่นเงินนะ ไม่ใช่จักรยาน <laughs>